ครับ10เมืองแมนเสเตอร์จะมี้มอยูจะเปิดบ้านการเป็นของแมนซิตี้สองทีมเดินลงทูสนาครับ ผู้ทำปตัตเป็นอันเดโอนัดาจซลฟคนล้วสก็มาเป็นลิงโกเครับมนดูเียร์ตอน มาดูแม็กมาเนตเลูกชอบอเียท so. ี Squad, ่แม็กาเมาดูเมาดูที <laughs> <boys>: ่ดาดาโลการนาชมาคาร์ลอฟด ทำกันสวยครับลูกนี้ากาลเช่คอนสปอร์จับได้ดีอโอโนเป็นคนเิดโอโนเปอลเู้จักชอชอจะคนนิชอปิงบับกากในโช่แล้ว โอ้หยโดนบับโอเค,คอนีเซอร์ยูเนิอสไคลวอเกอร์แล้วฟรตฟรียังบอลแลวกเอร์บโดีอ่าเฟมิทีชแ้แบบวางเก็บินครับลูกนี้ครคับนีไมดู ับดหมลูกองเหรอครับดโดทางล่าแย้ครับโอ้ยไม่พ้าดช่วยได้ทันโอเลน่าเทีมาติเล็ส์เซเโรป่าคาเซเบโรตัดไปนูกเซเบโรครับเลเวโดนโรดี้ตัดได้แล้วเซเบโร จักยาวรีตองโต๊ะหลังโซน5นาทีที่25ไม่ดูแล้ไม่นูกระสือหลบทลักรัวโคตดโคตรแ

Nothing but that show. Diogo Dallo. Right, Dallo, that's wrong. Uh he acknowledges that he should have come ah. up with something better I think he did well to, to spot the run. He just mm. didn't right. get enough behind him. It happens. I

บทเวลาครึ่งแรกครับแบนซิตั้งก่อนโดยสูงประเนของบอลครับโหแมนยูเยอะกว่าครับ63เปอร์เซ็นต์กึ้งหล้วครับ Manchester United need to พออยู่. get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution and I think the more experienced players can oversee that. Offord Laporte, Paul Manchester the brains behind the last win. Yeah, he had a problem, but he was confident he had the players to fix it, and his willingness to take risks is what I was, and that worked an absolute treat. Out to the left it goes. Oh well, red, he sorted that out. มาทีเน่เน่ก็จะชอชอไปก็ได้าสจะไม่โลกอาจไม่โลิกดูชอโอชอได้ชอแทงมาทีอ้ใครโดนครับไม่แ่ เซอร์มาที่ดีอาร์เกลโอเกลที่โฟเล่น24อ่ะจอโ์ดิบโนอนฟาลดิ ไอรอนอนมที่บุโอ้เริลการดโชอเลียบโอ้สวยงามครับ้องชมความพยายามอนครับตรงนี้โอ้หสวยงามครับเนี่ครับอลนเปิด โนตามช่องนิดเดียวอีเสาสองครับตามาปเอเดซอรโมโนไปตามช่องแอซิเอซิโมโนและโซนเงินครับเยวไล Ha, thì còn một game hallen east off the ball it's might have to settle for a draw sang sang luôn กานาโชครับพีโลครับสุดสิบนาทีสุดท so ้ hmm. ายสองลูกครับโอ้โหสองเชียร์ครับดีใจกันใหญ่ครับยอดสองลอยลุนบางมอได้พีร์ฟอร์ดแลฟอร์ดแชงโรมิโอโกลด์ยิ่งจนหนึ่งครับกานาโช

Turned it Turned out. Told Fan, Manchester United made their intentions clear that nothing else but a win would do. These games are always know. It's not always about fair it's always about class. i that. have อยู่การท่าทาทรงารักโครกสาเปนออเดอร์แบที่ตองเป็นการมโชครับสองไม่หนาวของกต้องกระดูกตั้ไ